กาแฟดำครับยามเช้า <laughs> คือเก่าล่ะพี่น้อง กินไปนำเบิ่งธรรมชาติไปนำชะอมเป็นจั่งใดครับชะอมก็เริ่ม งามเขียวล่ะ สูดโอโซน อากาศ บริสุทธิ์ <laughs> สดชื่นดีเด้ครับ จิบกาแฟไปนำนี่ <coughs> ต้นไม้ใหญ่ครับอยู่บ้านนั่นสิเป็นต้นพะยอมพะยอมสูงมากเลยพะยอมแล้วก็ต้นหว้า ต้นหว้าใหญ่ ก็ได้ต้นไม้แล้วครับพอได้อากาศสดชื่นหกโมงบรรยากาศตอนเช้าครับหกโมงหกโมงเช้าย่างไปเบิ่งหน่อไม้นำกัน แม่เราว่าเราเห็นมันโผล่ออกมาข้างข้างรั้วหกครับ ปกติบางเทื่อผมว่างผมก็จะมาตัดน้ำข้างๆให้มันลงนะครับเมื่อยหลายมื้อแล้วมัวแต่เอากิ่งไม้ลงเลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่ออ๋อนี่ดีอึ๊บเห็นบ่หน่อนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วเดี๋ยวอืมยังจักสองสามมื้อแป๊บเดียวแหละพูนทางในเห็นบ่ครับเมื่อวานผมก็มาเอาไปแล้วสี่ห้าหน่อนี่นี่ก็แม่นอยู่ข้างนี่แอบอยู่นี่โอ้หน่อนี่มันได้แล้วเด้นี่หน่อบักใหญ่เลยนี่นี่ขึ้นโคนต้องหักแล้วมื้อนี้เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดจิบกาแฟกันครับสองสามหน่อหลายหน่ออยู่เด้เนี่ยนะครับ มันกำลังเกิด ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ มารายงานตัวคือเก่าครับ ส่งงานให้ เอ ไอ <laughs> ให้พี่มากเพิ่น ฝากขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิป ทั้งผู้เก่าทั้งผู้ใหม่ ผู้ใหม่ก็ให้เหรียญวิ่งดีๆเด้อครับ ผู้เก่าก็ให้ผ่านเร็วๆเฮ็ดหยังไปก็ ค่อยไปตรวจหลังบ้านดูๆครับ บางเทื่อคำเว้า คำเว้าแล้วก็ข้อความเฮาบางเทื่อ เฮาบ่รู้ว่ามันผิดตรงใดบางเทื่อมัน แจ้งเตือนเข้าไปเบิ่งกล่องสนับสนุนก็ได้ครับ หรือบ่ก็สถานะโปรไฟล์ นั่นแหละ ผมเข้าไปตรวจ บางเทื่อก็เจอเลยครับ สีเหลืองๆขึ้นเลยต้องรีบลบอย่างเดียว <laughs> บ่เอาไว้ครับ เดี๋ยวเขาสิบ่เปิดค่าการมองเห็นให้เรา เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ เอาบรรยากาศ บริเวณรอบบ้าน มันก็สิรกแน่ครับเดี๋ยวที่ค่อยจัดการครับมีเวลาอยู่ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ